เมืองเมลเบิร์นขึ้นแท่นเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียแล้วแซงแชมป์นครซิดนีย์หลังจากครองตำแหน่งมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดจากการกำหนดเขตพื้นที่ใหม่เพื่อรองรับจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วในเมลเบิร์น โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของออสเตรเลียกำหนดให้พื้นที่ชานเมืองของเมลตันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเมลเบิร์น เมืองเอกของรัฐวิกตอเรีย ส่งผลให้เมืองเมลเบิร์นมีประชากรกว่า สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย คน ซึ่งมากกว่าเมืองซิดนีย์เมืองเอกของรัฐนิวเซาท์เวลส์ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คน ทั้งนี้มีการวิเคราะห์ว่าจำนวนประชากรของเมืองเมลเบิร์นจะผ่านหลัก หก ล้านคนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และคาดการณ์ว่าประชากรของเมืองซิดนีย์จะผ่านหลัก หกจุดหนึ่ง ล้านคนระหว่างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก อย่างไรก็ตามเมืองเมลเบิร์นในศตวรรษที่ สิบเก้า มีประชากรจำนวนมากต่างอพยพเข้าไปยังรัฐวิกตอเรีย ทำให้ประชากรในเมืองเมลเบิร์นเติบโตอย่างรวดเร็วแซงหน้าเมืองซิดนีย์ไป ก่อนที่ซิดนีย์จะกลับมาครองตำแหน่งนี้อีกครั้งในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด